มั่นใจทั้งถึกล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ครับ
เพราะว่าเลขคำนวณบ่เคยพลาดจักเที่ย
อ่ะ งวดนี้มีสามโต้มีตัวใดเนี่ยครับ
งวดนี้มีมีมีสามตัวอ่ามันจะมีอ่า576โชว์ป้ายเลยได้บ่ครับเนี่ย
เอ้าเอาเลยครับ
เอาโชว์เลยครับ
มันจะมี 576 576คือเม็ด
อันนี้เราเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
เม็ด
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin T V นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดอุดรนะครับ มาตามเลขสูตรคำนวณของเซียนสมหวังนะครับ มากับอ้ายพองพอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตามหาเซียนสมหวังเลขสูตรคำนวณครับ
ไล่ ตามหาเซียนสมหวัง ทั้งสูตรคำนวณ
เพิ่นอยู่ไสนอนี่นอ
ทั้งผุดครับผุดโอ้นนะครับ
เพิ่นอยู่ทั้งพุ่นบ่
ผุดครับ
ไปไปไป
ผุดพี่น้อง ฮักแท้ๆ
ตามเซียนสมหวังกันนะครับไปไปกันเลยไปด้านในกันนะครับผม
เราเป็นผู้มาหลายหมด
นะไปไป
เจ้าเส้น
หาเซียนสมหวังครั
แปดแน่นอน
บ โอ้นครับผม
เจ้าแน่นอนวันนี้วันนี้
อยู่
หรือวันที่สองพฤษภาคมนี้หกแปดนี้แน่นอน น้องโอเคเนาะครับเนาะ
ครับอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมหวังนะครับ
ครับผมผม
มือนี้
พ่อสมหวังหรือว่าเซียนสมหวัง
หวังนี่แหละครับผม
เสียงสมหวังวะ
เซียนสมหวัง
ครับ
เสียง
โอ้ย
เซียนเซียน
อ๋อ
เซียนเซียน
เซียนบ่
เซียนเซียน
ครับเซียนเซียน
เซียนสมหวังนะครับ
เซียนเนี่ยบ่แม่นทันได้เป็นเสียอยู่
เออ
เซียนเซียนซื่อ
อยากสิเป็นเซียอยู่เนาะ
สิเป็นงวดนี้
ๆมันก็ มันสิได้งวดนี้ได้เป็นเสียเสียงวดนี้เลยติ
นะ นะ
อืม
เข้ามาจังหวัดแล้วครับ
อ่ามันก็ที่จริงมันก็เข้ามาตลอดอยู่เดะแต่พลาดก็บ่หลายดอก
สำหรับ ของพ่อ
ครับ
พลาดก็บ่เกินสามงวดเดียวงวดต่อไปก็เข้าทันทีเลย
อืม
งวดเมื่อกี้ก็เข้าเดะล่ะ58ตรง
งวดเมื่อ
ๆงวดเมื่อกี้นี่มันไอ้
เขา
งวดที่ผ่านมานี่
แปดห้า
งวดที่
แปดห้า
แปดห้า
ผ่านมา85 ตรงๆน่ะ
แปดหาเลย
85ผมให้เท่าใด985บ่คือจั่งใดเนี่ยจำบ่ได้มันสามตัวน่ะ
ครับ
ให้ห้าแปดเก้าแต่ว่าตัดออกมาน่ะแปดห้า
เออ 589โอ้ตักมา85 85
ส่วนหลายนี่เลขเลขมากจังใดครับ เป็นเลขฝันเลขคำนวณ
เลขคำเป็นเลือดสูตรคำนวณ
เป็นเลขคำนวณ
สูตรคำนวณแต่ละงวดสูตรคำนวณเบิด
อืม
งวดนี้ก็คำนวณคือเก่า
สิคัดให้หลายให้น้อยปานใดครับ
คัดมันก็สิได้ก็สิชุดเดียวมีชุดเดียวที่ตัดหลอกตัดเล่นแล้วก็เลขกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นล่ะครับมันบ่มีหลายดอก
อืม
เพราะว่าอั่นเขาเจ้าก็งบน้อยทุนน้อยเนาะ
งวดงวดที่ผ่านมานี่พ่อให้จักโตครับ
มันก็ อ่าให้ชุดเดียวคือกันนี่ล่ะแต่มีมีมีประมาณ3 4 5ชุดนี่ล่ะเนาะที่จำได้
อ่า
อ่าสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็มาตัด
ครับ แม่น
ตัด ตัดสอง
ตัด
สองโตว
ตัดสองโต
ตัดสองตัว 58 หกหยัง
จ้ะ แล้วก็สิมีกันให้ประมาณสองสองโตวสองคู่
สองตัวสองชุดเขาเรียกกันสองตัวสอง
อืมก็ก็ถือว่าบ่หลายเนาะ
บ่หลาย
บ่หลายครับบ่หลาย
บ่หลายก็น่าสิลงทุนได้
อยู่วังจักห้าหกหางนี่ล่ะสี่หางห้าหางหกหางไปนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเลขสามตัวเลขสามตัวตัดออกมามันก็จะเป็นสามหาง
รวมรวมตัวกัน ครับ
ไป
สะ
อืม
กลับมันก็เป็นหกแล้วเนาะ
สามหาง ครับ
ไปกลับก็เป็นหก
แล้วเพิ่นก็มีกันให้อีกสอง
คันกลับซะแท้น่ะเป็นซาวพู้น
บ่บ่มีอันเก่าติเนาะ
อันเก่า
บ่มีเนาะ
โอ้พี่บุญธรรมก็เอาเมีย
อันเก่าบ่ได้เอามาบ่ได้นี่แล้ว
บ่ได้เอามาอ่ะบ่เป็นหยังดอกอันเก่าบ่มีบ่เป็นหยังขอให้ถือ
เอางวดใหม่
ให้
งวด
เลย
ถูกเอางวดใหม่ดอกครับงวด
ใหม่นี่แหละถือคักๆพ่อพ่อบอกว่าคัดให้แล้วแม่นบ่
เพราะว่า FC ผู้ติดตามเพิ่นเห็นอยู่แล้ว
คัดให้แล้วหมายถึงว่า
คัดมาเรียบร้อยแล้วคำนวณมา
คัดมาจาก
มาให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตัดมาจากสูตร
อ่า
สูตรเต็ม
จากสูตรคำนวณบ่ได้ฝันบ่ได้หยังมีแต่คำนวณอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็มีเน้นๆให้พร้อม
เน้นๆให้พร้อม ตัวคัด
ครับ
มาให้แล้วก็มาเน้นอีกทีนึงนี่พวกถือว่าถือว่าโอกาสดีของพวกเราเลยนะ ที่เดินทางมามาวันนี้นะอ่ะ
หมดบันดุงถามหาแต่เซียนสมหวังนี่ตัว
ฮะเตี้ย
อืม
ครับเซียนสมหวังบ้านดุง
เซียนสมหวังเซียนบันดุง
เซียนบ้านดุงครับ
คันว่าเซียนบันดุงนี่ดังคัก
เซียนบันดุง ต้องบอกไว้เซียนบันดุง
ค่ะ
เซียนบ้านดุง
แถวนี้หูจักเมิดนะ
แมนค่ะ
แถวอุดรหนองคาย
รู้จักเบิดครับ
บุรีรัมย์เอามาแต่สุรินทร์ก็มี <laughs> หูจักเมิดบ่หูจักก็บ่ฮอดนี่ดอกเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเข้าบนเข้าล่างครับผม
มันก็เข้าล่าง บางทีก็เข้าบนล่างเลย งวดสองสามมันก็เข้า เข้าทั้งบนทั้งล่างสามหกกับหยังสองสามเห็นบ่
ครับ ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนั้นก็ได้งวดต่อกันไปหั่น
อืม อืม
งวดต่อมาก็มามาหาแปดบวกกับห้าเก้าแปดเพราะจังไดจำบ่ได้
ครับ
เด็กคำนวณทั้งนั้นเลย เจ้าของก็ถือกอยู่ถือบ่หลาย
อืมอ่ะ
ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้ มันต้องซื้อเพราะว่ามันสิมันมักแหมต้องเอาต้องเฮ็ด
ครับ
ต้องซื้อให้ได้
แต่ว่าพอ
บ่น้อยก็หลาย
พ่อหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอเจ้าของพอไปเรื่อยๆ
ว่าแต่ FC ถือน้ำก็ดีใจเนาะ
อืม ว่าแต่ซื้อนำก็ดีใจแล้ว เงินบ่ได้บ่เป็นหยังแต่เจ้าของซื้ออยู่หั้นนะ
ครับ
บ่ให้พลาดนะคือปล่อยตัวใดก็คือซื้อตัวนั้นเลย
อืม
ก็
เอ๊ะ
ปล่อยออกไป
อืมครับ
คันเซียนถือ FC ก็ถือคันตัวที่ปล่อยออกไปมันมันเข้าบ่แม่น
ครับ
อืม
ว่าไปร้อยซื้อตัวหนึงแล้วให้ FC ตัวหนึง
บ่ครับคือซื้อตัวใดคือตัวนั้นบ่ถูกก็บ่ถูกนำกัน
ตัวนั้น ให้ให้ให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นอัดคือกัน
ได้ก็ได้นำกันรวยก็รวยนำกันครับ ได้คือเก่า
ครับ
ซื้อตัวใดก็คือตัวนั้นเลยบ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะว่าตัวใดก็คือซื้อตัวนั้นถูกบ่ถูกบ่รู้แต่ว่ามันต้องมั่นใจทางถูกล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ครับ ครับ
เพราะว่าเลขคำนวณบ่เคยพลาดจักเที่ย
อ่ะ งวดนี้มีสามโต้มีตัวใดเนี่ยครับ
งวดนี้มีมีมีสามตัวอ่ามันจะมีอ่า576คือชุดสามตัวเนาะครับเนาะ
สามโต้
มันจะมี 576
ห้าเจ็ดหก
576โชว์ป้ายเลยได้บ่ครับเนี่ย
เอ้าเอาเลยครับ
เอาโชว์เลยครับบ่เขียนบ่
มันจะมีห้าเจ็ดหก
อันนี้เราเขียนเลยเรียบร้อย
ห้าเจ็ดหกคือมีตัดตัดต่ออยู่ในนี่เบิดครับ ตัดตัดตอนอยู่ในนี่เบิดเลยแล้วตัวกันมันก็อาจจะมีอ่าสามห้า
ตำไทย
ครับ
สามศูนย์ครับผมนี่ละ
ตัวกันก็คือสาม
เซียนสมหวัง
กันก็คือคือคือยามมันลักเข้ามานะจะลักเข้ามาตัวนี้กันไว้ย่านศูนย์แล่นเข้ามาอัดไปก่อนนะอัดอัดอัดกันไว้ก่อนเลยก็เม็ดเดียวคือเก่า
อืม ครับ เม็ดเดียวคือเก่า
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหกเม็ดเดียว
ห้าเจ็ดหก
ครับห้าเจ็ดหกเน้นไปที่เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เน้นไปที่เจ็ดห้าเม็ดเดียวที่เจ็ดห้า
เม็ดเดียว ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวกันก็มีไว้ที่
ครับตัว
ห้าสามกับสามศูนย์
อ่า ห้าสามกับสามศูนย์ครับ
ครับ ตัวกัน
ตัวกัน
วิ่งนี่รุดยากเนาะเซียน
ครับ วิ่งนี่รุดยากบ่ค่อยบ่ค่อยหลุดบ่ค่อยพลาด
วิ่ง
วิ่งบ่ค่อยพลาด
วิ่งนี่บหลุดเลยเลยจังได
บ่หลุดบ่หลุดเลยเพราะว่าจั่งซี้มัน
อืม
ว่าคำนวณว่ามันสุดยอดแต่ละงวดนี่คำนวณด้วยจิตขนาด
ครับ
ครับ มัน
เอา
มาจัดมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะคือตัดมาได้แค่สามตัว
ผู้ ผู้ใดมักรีบแคปเด้อรีบแคปเด้อ
สามตัวก็มาตัด ครับ
ห้าเจ็ดหกนี่
ครับ
มาตัดแล้วเพิ่นตัดออกมานั่นมันสามหางพอดีนั่น
สามหางครับสามหาง
หกห้านั่นก็แมนเจ็ดห้าก็แมน
หกหกห้าเจ็ดห้า
หกเจ็ดนี่ก็แมน
หกเจ็ดก็แม่นครับ
แต่ว่าตัวกันนี่บ่บ่ได้เกี่ยวกับสาม
อืม
ตัวกันตัวกันมันมันก็อยู่ในคำนวณคือกัน
ตัวเนาะ คือคือตั้งหาก
แต่มันอยู่ห่างๆท้ายๆ
ครับ
ก็เลยเอากันไว้
ครับ
ห้าสามกับสามศูนย์
อ่ะ
ครับห้าสามกับสามศูนย์
ลงได้แล้วพอ
ครับ
อ่ะนะครับ ก็ความ
ตำไทย
ตำไทย
ตำไทยตำไทยครับ
ใส่เม็ดหลายบ่ก็ใส่พริกหลายบ่นี่
ตำไข่ใส่โอ้ยหลายตัวได้แห้งแห้งแห้งแสบแห้งคัดดีแห้งเจ็บแห้งได้หลายแห้งแสบแห้งมันใส่ใส่หลายดอกพริกนี่ตำไทยแท้ๆของ
ฮะ ใส่พริกหลายวะ
มันก็แซ่บเนาะ
แท้เลย
อืม
มันค่อยแซ่บค่อยนัวฮักสิให้นัวคักชูรสใส่หลายๆโลด
มือ
อืม
บักพญามันผู้ใดตั๋วบ่ได้
อืม
คือยังเลขคำนวณนี่ล่ะมักตัวใดคือจัดตัวนั้นเลย
อ่ะ
บ่มีลอกลู่นอกทาง
ใส่พริกจากร้อยเม็ดจากร้อยเม็ดพันเม็ด
อันนั้นตามผู้ผู้ตามดอกครับ <laughs> ผู้มักก็มักผู้ชอบก็ชอบเนาะ
เออ
อ่ะ
สายแลนนี่สายแลนนี่แลนล้าน
เล่น
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับห้าวิ่งห้ารูดห้าล้านเปอร์เซ็นต์
จังไดก็มาว่าซั่นเนาะ
หาเนี่ยมันบ่
ครับหามาแท้ครับหาหามาแน่นอน
ส่วนหลายสิอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบครับ
เมื่อกี้นี่ก็หามาคิดว่าหาต้องอยู่
ส่วนส่วนหลายส่วนหลายนะสิสิออก
เพราะคำนวณมามีหาคือเก่า
ตัววิ่งนี่ส่วนมากที่อยู่หลักใดครับ
อ่าตัววิ่งนั้นส่วนมากจะอยู่ท้าย
โอ้
อยู่ท้าย
จะอยู่หลักหน่วย
อยู่อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วยอยู่ท้ายสุดทั้งปีเลย
อ่ะถ้าพี่น้องมีตัวอื่นที่เซียนสมหวังเพิ่นบ่ได้จับให้เนาะ เอาหาไปเป็นตัวยืนเลย
ครับหามตัวยืน
อ่ะหาเป็นตัวยืนตัววิ่งตัวลูด
ตัววิ่งตัวรูดรูดห้าลาล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ในของเซียนสมหวังนี่มีหกห้าเอ้ยหกห้าเจ็ดห้าแล้วก็
หกเจ็ดครับ
ที่ที่ติดหาเนาะ
ที่ทิศหาเอ้ยหกเอ้ยที่ทิศหาก็มี
ที่ติดหามีหกหาเจ็ดหาแล้วก็
ครับ
หาสาม
สามห้าห้าสาม
ห้าสามเท่านั้นที่เหลือกับบ่แม่น
อ่ามีเท่านั้นนะครับถ้าพี่น้องมีตัวอื่นก็ลองเอาไปจับเบิ้งนะครับ
คือตัวเสริม ครับ
นอกจากจับใส่หกใส่เจ็ดกับใส่สามแล้วมีตัวอื่นก็
สถิติกี่งวดแล้วครับ ที่ติดต่อกันมาของเซียนสมหวัง
พูดถึงที่จะมาเข้ามาเข้าทาง YouTube ทางนี่ก็ที่จริงมันเข้ามาเป็น10กว่างวดแล้วเดะ
อืม
แต่ว่าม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 ารู้จักเพิ่นนี่ก็บ่หลายงวดเนาะ3-4งวดเนาะ
ค่ะ
อืม
พลาดก็บ่หลายพลาดก็บ่หลาย
ครับ
คือบอกง่ายๆคือเซียนสมหวังเนี่ยเพิ่งจะออกซื้อมาเมื่อกี้งวดเนาะ
พลาดก็ยังเข้าวิ่งคือเก่า บ่กี่งวดประมาณ 3งวดหรือ 4งวด
แต่ก่อนนั่นก็เฮ็ดคำนวณมาตลอดแล้วก็เข้ามาตลอด คือเฮ็ดเองซื้อเองบ่บ่ทันได้มีคนหูนำ
ครับเฮ็ดเองซื้อเองคำนวณเอง ถูกเจ้าของเองหั้นนะ
ถือเจ้าของเอง แต่ว่าออก
ถูกเจ้าของเองมาตลอด
ออกซื้อมานี่จักงวดละครับ
มันจักงวดแล้วเนาะเราจำบ่ได้มัน3หรือ4งวดนี่ล่ะประมาณ 4นี่แหละครับ4งวดที่สี่
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่
เข้าตลอด
เข้าตลอดอยู่
สี่
ครับ
ครับพอได้อยู่
เป็นสถิติเก่านะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมาถ่ายทำนะครับก็
แต่ที่เก่า เพิ่งมาเพิ่งมาถ่ายทำใหม่ มาปล่อยไทยปล่อยลาวอยู่จั่งซี้ล่ะ
อ่ะทิ้งท้ายยกถึงจัก
เอาโชว์โชว์อีกจัก
ครับ
บาทนะครับ
รอบนะครับ
ครับอ่า
อ่ะแคบเลยครับทุกคนเซียนสมหวัง
ครับเซียนสมหวังบันดุงครับ
เซียนสมหวังบ้านดุงนะครับ เอ่ยซื้อนี่ขึ้น ได้ยินกันทั่ว
ได้ยินโลดพิมพ์เข้าไปเห็นโลด
แคบพี่น้องแคบแคบแคบสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นห้า
บ้านดุง
ครับ
เจ็ดหก
อ่ะสุดท้ายแล้วเด้อแค
ห้าเจ็ด
จังหวัดอุดรนะครับผมจังหวัดอุดรเด้
ปได้แคปเลยนะครับ
ใครอยากได้แซ่บได้นวกกับใส่พริกอะไรด้วยพี่น้องเด้อ
อพี่น้อง จากไทยมา
ใช้
นะครับ
จาก
ผิดหลาย
ตามไทย
จังหวัดสุรินทร์นะครับเดินทางมาที่อุดรนะครับ
พันคูณพัน
เอา
โอเคเนาะครับเนาะ
โอเคครับผม
อ่ะโอเคครับ
อ่ะขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
เซียนสมหวังครับ
เซียนสมหวังมากๆครับ
สุดท้ายก็
มาก
ขอบคุณครับ
ผม
นะครับ
โชคให้มาเด้อครับ
สวัสดีคร
เด้
ครับ
ับ
อครับครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุก
แน่นอนครับแน่นอน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ